สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวประภาพรรณ บานชื่นเลขที่ สามสิบห้า กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของสมองค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สมองแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนหลัง สมองส่วนหน้าประกอบด้วย หนึ่ง ออลแฟคทอรี บัล ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับกลิ่น โดยรวมสัญญาณรับความรู้สึกไปยังเซรีบรัม สมองส่วนนี้ในมนุษย์มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดอื่น สอง เซรีบรัม เป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานด้านต่างๆของร่างกาย เช่น ด้านความคิด ความจำ การตอบสนองที่ซับซ้อน สาม ทาลามัส เป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทที่ผ่านเข้าออก แล้วแยกกระแสประสาทไปยังสมองที่เกี่ยวข้องกับกระแสประสาทนั้น สี่ ไฮโพทาลามัส ทำหน้าที่ควบคุมรักษาสมดุลยภาพของร่างกาย ควบคุมความต้องการพื้นฐาน สมองส่วนกลางทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของตา ศีรษะ และลำตัว เพื่อตอบสนองต่อแสง เสียง และประมวลผลเสียงที่ได้ยิน ในปลาและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการมองเห็น เรียกว่าออปติกโลบ สมองส่วนหลังประกอบด้วย หนึ่ง พอน ทำหน้าที่ควบคุมการหายใจ เป็นทางผ่านของกระแสประสาท สอง เมดัลลาออบลองกาตา ทำหน้าที่ควบคุมการหายใจ ควบคุมการเต้นของหัวใจ ควบคุมความดันเลือด สาม เซรีเบลลัม ทำหน้าที่ประสานการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ราบรื่นและเที่ยงตรง ควบคุมการทรงตัวของร่างกาย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของสมอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ